สี่ร้อยเมตรและกำลังเข้าใกล้
ศัตรูหยุดโจมตี
สไตรเกอร์ศัตรูหยุดโจมตีแล้วหนึ่งนาฬิกา
ผู้การจะทำอะไรอ่ะ
พวกมันหยุดโจมตีทำไมพวกมันถึงหยุดล่ะ
ผมไม่สนหรอกเราห่างจากจุดหมายแค่สามร้อยเมตรนะ
ท่าทางไม่ค่อยดี
สไตรเกอร์ศัตรูไม่ได้ตามมา
รีบกระโดดเดี๋ยวนี้
อย่าทำนะอย่าทำมันไม่ได้ผลหรอกขอให้สัจจามุการระเบิดรอยแยกมันไม่ได้ผลหรอก
อะไรไม่ได้ผลอย่างนั้นเหรอ
การที่รอยแยกเปิดอยู่ไม่ได้แปลว่าเราจะหย่อนระเบิดลงไปได้
รอยแยกอ่านรหัสจากยีนของพวกไคจูเหมือนบาร์โค้ดในซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วปล่อยให้ผ่านได้
เอาล่ะคุณต้องหลอกรอยแยกให้คิดว่าคุณมีรหัสเดียวกัน
แล้วเราจะทำได้ยังไงล่ะ
ทำให้พวกมันคิดว่าคุณเป็นไคจู
ต้องเกาะติดกับไคจูแล้วขี่มันเข้ารอยแยกทางเข้าจะอ่านรหัสยีนของไคจูแล้วให้คุณเข้าไปได้
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นระเบิดจะหันเหวจากรอยแยกเหมือนทุกๆครั้งและภารกิจจะล้มเหลว
เอาละได้ยินชัดแล้วนะสไตรเกอร์กระโดดได้แล้ว
ท่านครับจับสัญญาณตัวที่สามออกมาจากรอยแยกได้
ตัวที่สามกำลังออกมาจากรอยแยก
การโจมตีแบบสามตัว
โอ้พระเจ้าผมคิดถูก
มันใหญ่แค่ไหน
ระดับอะไร
ระดับห้าครับ
สไตรเกอร์
มันเป็นระดับห้า ตัวแรกที่เคยเจอ สไตรเกอร์เราเห็นแล้วมันอยู่ด้านหลังคุณราวหนึ่งร้อยเมตรเราจะอ้อมไปที่สามนาฬิกาเพื่อจะบี้มันใช้แผนสองทีมประกบมันเบนความสนใจมันไว้สักพัก
เตรียมรับแรงกระแทก
เตรียมใช้ดาบ
จัดการมันซะให้สิ้นซาก
ยิปซีมันกำลังมาทาง สิบสองนาฬิกาเร็วเต็มที่ หลีกไปให้พ้นทาง
ตัวปลดขัดข้อง เราปลดระเบิดไม่ได้ครับ เรายังมีระเบิดแต่ตัวหุ่นเสียหายมากระบบเราครึ่งหนึ่งไม่ทำงานครับ
เราต้องทำการยกเลิก
ไคจูสองตัวเข้ารุมสไตรเกอร์เร็วมาก
อดทนไว้สไตรเกอร์ เรากำลังไปช่วยแล้วอย่ายิปซี่อย่าเข้ามาช่วยเราได้ยินไหม
รอเดี๋ยว
อยู่ห่างๆเรามากที่สุด
เรายังไปถึงคุณได้เรากำลังไปแล้ว
ไม่ลาลี่ฟังผมนะ คุณรู้ดีว่าต้องทำยังไง
ยิปซี่คือนิวเคลียร์พามันไปที่รอยแยก
เราได้ยินแล้ว เรากำลังไปที่รอยแยก
โครงสร้างเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มาโก ฟังนะ เธอทำได้อยู่แล้ว ฉันจะอยู่กับเธอเสมอ เธอจะพบฉันได้ในความทรงจำ
เราเป็นตาปฏิกรณ์เดินได้ เราทำลายรอยแยกได้ แล้วเราจะทำอะไรได้ครับ
เราจะเปิดเส้นทาง ให้สุภาพสตรี
พวกเขากำลังจุดระเบิดแล้ว
พ่อผมเคยพูดไว้เสมอ
เพราะว่าถ้าเรามีโอกาสอย่าลังเล
ลงมือกันนะครับ
นับว่าเป็นเกียรติมากครับ
ลาก่อนอาจารย์
ฉันจะคิดถึงคุณ ทุกระบบกำลังวิกฤตน้ำมันรั่ว
ระบบกำลังวิกฤต
ออกด้านขวา
น้ำมันก็รั่ว
ทำงานได้
ขาขวาเราก็พิการ
อันตราย
มาจบเรื่องกัน
ทุกระบบ
พวกเขาทำอะไรอยู่อะ
จบภารกิจ
ลอเซนตอนนี้เรามีซากไคจู เรากำลังมุ่งไปที่รอยแยก คุณควรจะคิดถูกนะเพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราจะต้องทำให้สำเร็จ
ผมจะนับนะ
ทุกส่วนปฏิบัติงาน
ให้พ้นหลัง สาม
ทุกส่วน
สอง
เตรียมพร้อม
หนึ่งไป หยุดเอาไว้
ออกซิเจนมากดลดต่ำเหลือครึ่งเดียวครับ
สลับเส้นได้ไหม
พยายามอยู่ครับ
อดทนไว้มาโกะ
ทำการ
ผมจะเผาไอ้ตัวชั่วร้ายนี่
ทำลายความ
เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
มันได้ผล